วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยนี่เราจะไม่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวของ โคราชคือวัดป่าภูผาสูงเดี๋ยวเราจะมีคนพาเที่ยวน้ำผึ้งพาเที่ยวหน่อย
ได้เลยตามมา
นี่คือบรรยากาศนะฮะเดินจากพระเจดีย์ออกมานะคะแล้วก็จะมองเห็น สะพานเดิน ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆโอเคกำลังสวยงาม
ตามมาเลย
ธรรมชาติดีมากตอนนี้เรากำลังจะเห็นจุดสุดยอด เดี๋ยวนะคุณน้ำผึ้งลองยืนแนะนำนิดนึง
นี่ค่ะมาตรงนี้เลยค่ะ
โอเคนี่คือจุดสุดยอดของวัดป่าภูผาสูงที่เรามองลงไปนะคะ
เห็นไหมคะสวย
เรามองลงไปเราก็จะเห็น ฝั่งตรงนู้นมันเป็นบ้านซับภูหนองสาหร่ายนะคะแล้วก็ปากช่องซึ่งเป็นแหล่งที่ปลูกกาแฟด้วยบนความสูงระดับน้ำทะเล500 เมตร ก็จะมีบันไดเดินนะคะจากหน้าพระเจดีย์ลงมา มองเห็นทิวทัศน์โอ้โหอันนี้อะไรคะคุณน้ำผึ้ง เป็นภาพอะไรเนี่ย
ที่ค่ะแผนที่
นี่คือแผนที่นะคะที่ ทำขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วก็มองภาพที่อันสวยงามเดี๋ยวก่อนที่จะเดินต่อขอดู ทิวทัศน์ก่อนนะคะนี่คือบรรยากาศที่แบบดีมากอันนี้มาตอนประมาณสัก บ่าย 3นะคะถ้าท่านมาแต่เช้าหรือ เย็นสักหน่อย โอ้โหท่านจะได้บรรยากาศที่ดีมาก ไหนคุณน้ำผึ้งนี่โอเคค่อยๆนะคะคุณน้ำผึ้งเดินเลยค่ะแนะนำไปอีกหลังจากนั้นเราก็จะมองเห็นฝั่งด้านหน้าของคุณน้ำผึ้งจะเป็นอำเภออะไรคะวังน้ำเขียว นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าเทือกเขาภูหลวงนะคะเขตต่อ4อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาจากสูงเนินไปปากช่องนะคะจากปากช่องไปวังน้ำเขียวจากวังน้ำเขียวมาสูงเนิน จะมีทิวทัศน์ที่ดีและบรรยากาศที่ดีมากท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ที่ไลฟ์สดตอนนี้พี่น้องเรานะคะก็มาเที่ยวบรรยากาศแดดจ้าก็จริงแต่เย็น นะเย็นนะคะ เย็นดีมากนะบรรยากาศดีมากแล้วก็ เดินขึ้นไปไหว้พระปฐมเจดีย์ของเราคือ วัดป่าภูผาสูงนะคะอันนี้จะเป็น ผาหนึ่งนะคะที่อยู่ทางเดินบันได นะคะถ้าขึ้นไปบนผาก็จะมองเห็นทิวทัศน์ นะตอนนี้กำลังมองเห็นคุณน้ำผึ้ง นะมองเห็นทิวทัศน์เขตต่อวังน้ำเขียว ไปปากช่องนะคะนู่นยาวเลย โอ้โหหน้าหนาวนี้การท่องเที่ยว ท่านไม่ต้องไปไหนหรอกนะคะมานี่เลยมานี่เลยแล้วไปไหนต่ออีกคะดูจากบรรยากาศ กว้างๆแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆวันนี้ท่านอาจจะไม่ต้องเดินมาหรือขับรถมานะคะท่านสามารถดูไลฟ์นี่สดนี่พี่ๆมาพี่มาจากไหนคะ
จากโคราชครับ
โคราชโอ้ดีมากนะ จากสุราษฎร์ก็มาเห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่เขียนไว้นะคะ นี่โอ้โห นะคะพี่น้องเรามาจากสุราษฎร์แล้วท่านก็จะมองเห็น โอ้โหบรรยากาศ อันนี้สุดทางเดินแล้วนะคะจุดชมวิวนี่จุดทางเดินแต่เราจะไปอีกมันจะมีช่องทางให้เราเดินเข้าไปในถ้ำ นี่ไปคุณน้ำผึ้งพาเดินหน่อย นะ ในถ้ำนี้เสียงจะก้องหน่อยนะคะท่านผู้ชม ว้าบ สัญญาณอาจจะไม่ดีแต่ก็ดีโอ้โหนี่ทางเดินลง นะคะเพื่อที่จะ ไปดูอีกจุดวิวหนึ่งนะคะ อีกจุดวิวหนึ่งที่ต่ำกว่าข้างบนคุณพี่เดินขึ้นข้างบนหรือยังคะ ยังนะเดี๋ยวเดินขึ้นไปชมแล้วก็ไปดูน้ำตกนะคะมีน้ำตกแล้วก็มี พระเจดีย์ข้างบนขึ้นยังคะ โอ้ยังโอเคเดี๋ยวพี่เดินขึ้นไปนะคะเพิ่งมาถึง จากไหนคะเนี่ย อ๋อจากโคราชเห็นไหมโคราชบาทเองก็มาฉันก็อยู่สูงเนินฉันก็เพิ่งมา อ้าวแต่ฉันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่บุกเบิกตอนปลูกกาแฟอยู่กับบ้านดงมาไฟ นี่บรรยากาศ มีห้องน้ำบริการโอ้โหดีมาก นี่สะอาดสะอ้านนะคะห้องน้ำ เชิญชวนนะคะห้องน้ำนี่ชื่อว่าอะไรนะ วิมานทิพย์อุ้ย เข้าห้องน้ำยังมีมุมถ่ายรูปเห็นวิวอีกนะคะ ด้านหลัง
นะสองคนนั้น
<laughs> โอ้โหคุณพี่ได้ถ่ายรูปด้วยได้เข้าห้องน้ำด้วย สุดยอดเดี๋ยวหนูขอเดินทางต่อนะคะเชิญเลยค่ะคุณน้ำผึ้ง ไปไหนต่อคะ คุณน้ำผึ้งแนะนำนิดนึง
มาถ้ำ
เข้ามาในถ้ำตอนนี้จะเป็นร่มเย็นมากนะคะ มีต้นไม้ หลากหลายนะคะมีก้อนหิน นะคะ แล้วถ้าเดินขึ้นไปด้านบนก็จะเห็น วิวนะคะที่สวยๆ อันนี้นะคะก็จะมากราบไหว้นะคะรอยพระพุทธบาทนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะ พอกราบไหว้เสร็จเราก็จะเดิน อันน้ำผึ้งเดินแล้วแนะนำหน่อยน้ำผึ้ง ตอนนี้เราเดินขึ้นข้างบนนี่เจอ สิ่งที่แบบสุดยอดนะคะเรียกตรงนั้นว่าอะไรนะน้ำผึ้งลองอ่านสิ นี่แต่สุดยอดเลย คุณแม่ชี นะคะอันนี้เรากำลังไลฟ์สดให้ เพื่อนๆนะคะหรือคน ที่อยู่แถวนี้หรือท่านที่อยู่ที่อื่นที่นี่นะเข้ามาเที่ยวนะคะ มาไหว้นะคะ ตรงนี้เป็นพระบรมธาตุเจดีย์ สีภูผาสูงนี่